เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลพี่น้อง ของแท้เลยครับนี่ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลพี่น้อง ลงไฮ่นี่ บ่แน่ใจพันธุ์ข้าวพี่น้องครับนี่ บ่แน่ใจว่าพันธุ์ข้าวเป็นข้าวพันธุ์หยังพี่น้องครับนี่ แต่ว่าเพลี้ยลงแล้ว 2-3 มื้อที่แล้วผมเห็นอยู่จุดพุ้นพี่น้อง จุดที่นะครับ ทางพุ้นน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย บ่หลายครับ บ่ได้มานา 2-3 มื้อพี่น้องครับนี่ ปรากฏว่าเพลี้ยลงแล้วพี่น้อง แปลงนี่ พี่น้องเบิ่งครับ เออ มื้อใดมันจะเกี่ยวเนี่ย รู้ข่าวบ่เนี่ย เพลี้ย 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 ฮะ ครับ ครับ โอ้ เพลี้ย เพลี้ย เพลี้ยกระโดด นี่คือปัญหาของข้าวเจ้าพี่น้องครับนี่ นะครับ ผมเห็นตอนนั้นเป็นน้อยเดียวพี่น้องเอ้ยเนี่ย เห็นอยู่หั่นน้อยเดียวนะครับ ก็ได้คุยกับพี่น้องเขาอยู่ว่ามันอีหยังเนาะ มันเป็นทรงใหม่ๆ อยู่น้อยเดียวพี่น้อง ตอนนี้ 2-3 มื้อพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ เร็วอีหลีครับนี่ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล โอ้ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวลงไปตรวจสอบนะครับ แปลงอื่นนำเนี่ยพี่น้อง อันนี้คือข้าวมันก็เขียวแน่เหลืองแน่เด้อพี่น้องครับนี่นะครับ เขียวแน่เหลืองแน่นะครับนี่ แปลงนี้ยังบ่เห็นพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากแล้วนี่มันก็สิติดต่อกันเด้อพี่น้อง คันเป็นนาติดกันนะพี่น้อง มันก็สิมีการระบาด ถ้าเกิดเฮาพ้อการระบาดนะพี่น้อง คันข้าวมันพอเกี่ยวได้ก็ต้องเกี่ยว ถ้าพ้อมันเป็นนะครับ ต้องเดินตรวจแปลงพี่น้อง พ้อเป็นจุดเดียวนี่ เฮาต้องนะครับ ฉีดยาบล็อกก่อนเลยพี่น้องนะครับ มันมีหลายสูตรอยู่ พี่น้องก็ลองหาข้อมูลเบิ่งครับนี่ แต่ว่าผมเบิ่งแล้วแปลงนี่คือระบาดหลายพี่น้องครับนี่นะครับ ระบาดหลาย แค่ 2-3 มื้อพี่น้อง ผมบ่ได้มานานี่